สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจกตัว Soundfont สำหรับ เล่นในโปรแกรมคาราโอเกะแล้วก็วิธีการตั้งค่าเลือก Soundfont นะครับ ขั้นแรกเลยผมจะวางลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็จะมี 2 ไฟล์นะครับ Soundfont 1 กับ Soundfont 2 นะครับ Soundfont 1 รู้สึกจะมีอยู่ประมาณ 4 ตัว และ Soundfont 2 รู้สึกจะมีประมาณ 8 ตัวนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ทั้ง 2 อันก็โหลดทั้ง 2 ลิงก์ได้เลยนะครับ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ ดาวน์โหลด ก็อยู่ที่อินเทอร์เน็ตใครจะเร็วจะช้ายังไงนะครับ ก็ดาวน์โหลดรอสักพักนะครับ ก็รอดาวน์โหลดสักครู่ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ไฟล์จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อว่าดาวน์โหลดนะครับ ถ้าใครไม่ได้ใช้ตัว โปรแกรม Internet Download Manager นะครับ จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ โอเค อันนี้ผมโหลดมาแล้วนะครับ โอเค ผมโหลดมาแล้ว มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับสมมติโหลดมาแล้วนะครับ ก็คลิกขวานะครับ extract here เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะหาไม่เจอนะครับ เลือก extract here ดีกว่านะครับ หรือจะแตกไว้ที่อื่นก็ได้นะครับ ถ้าเราจำได้นะครับ extract here จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ แตกเสร็จก็จะเกิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ โอเค Soundfont 2นะครับ Soundfont 1กำลังดาวน์โหลดอยู่เมื่อกี้ นะครับ นี่ฮะ จะมีอยู่ประมาณ 2 4 6 8 9 ตัวนะครับ ส่วน Soundfont 1 น่าจะมีประมาณ 4-5 ตัว อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ โอเค สมมติแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ทีนี้เราก็เข้าไปที่ตัวโปรแกรมคาราโอเกะของเรานะครับ เลือกคลิกขวานะครับ เลือก Option นะครับ ถ้าใครเป็นภาษาไทยก็ เลือกตัวเลือกนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือให้ดูตามแท็บที่ทำก็ได้ครับ อุปกรณ์เสียงครับผม คลิกที่แท็บอุปกรณ์เสียงตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกให้เป็น Soundfont MIDI Port ตรงนี้ครับ เลือก Soundfont MIDI Port นะครับ แล้วแท็บตรงนี้ครับ แท็บ Soundfont คลิกที่ Soundfont แล้วก็ไป browse หาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาก็คืออยู่ใน โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับ ที่เราแตกไว้ที่ดาวน์โหลด โอเคนะครับ นี่ฮะ เข้าไปได้เลยนะครับ เลือกตัวใดตัวหนึ่งลองแล้วลองเสียงดูครับว่า เราจะชอบเสียงไหมนะครับ อันนี้เดี๋ยวอันนี้มันอยู่ที่100ไม่เป็นไรเนาะ โอเค แล้วกดตกลงครับ แล้วลองเล่นเพลงดูนะครับ โอเค ถ้าเราชอบเสียงนี้ก็เลือกเสียงนี้เล่นเลย ถ้าเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนได้ครับ เลือกเข้าไปที่ตัวเลือกนะครับ Soundfont แล้วก็ไป browse หาไฟล์ที่ เราโหลดมาเหมือนเดิม ลองดูอีกสักตัวตัวนี้ โอเค โอเคลองเลือกดูนะครับว่าเราชอบเสียงไหนนะครับอันนี้เรา1เสร็จแล้วแล้วก็ลองแตกไฟล์ดู เหมือนกันนะครับ จะมี Soundfont 1 กับ Soundfont 2 2โฟลเดอร์นะครับให้เลือกดาวน์โหลดและลองใช้กัน โอเคเดี๋ยวลอง อีกสักตัวนะครับคลิกขวาเลือก Soundfont อุปกรณ์เสียงเป็น MIDI port และ Soundfont นะครับ แล้วก็เลือกดู โอเคลองดูสักตัว ตัวนี้ โอเคนะครับลองปรับใช้กันดูนะครับ มีปัญหาก็สอบถามกันได้นะครับที่เพจ นะครับฝากกดติดตามช่องแล้วก็ ติดตามเพจด้วยนะครับเดี๋ยวจะ มี พยายามหาสิ่งต่างๆมาแจกให้ สมาชิกได้ เอาไปใช้กันนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ